เปิดแอร์ทีไรจมูกตันทุกที อย่าเพิ่งโทษแอร์ ปัญหาคลาสสิกที่ใครหลายคนเจอแต่รู้ไหมว่าสาเหตุที่แท้จริงอาจซับซ้อนกว่าที่คิด ถ้าปล่อยไว้นานอาจไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญแต่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวได้มาดูกันว่าทำไมเปิดแอร์แล้วถึงคัดจมูก และมีวิธีแก้อย่างไรให้ได้ผลจริง หลายคนอาจคิดว่าอาการคัดจมูกเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ลองนึกภาพว่าต้องนอนหลับทั้งคืน โดยที่หายใจไม่สะดวกรู้สึกเหมือนมีอะไรมาอุดตันอยู่ในจมูก มันทรมานขนาดไหน และถ้าอาการนี้เกิดขึ้นบ่อยๆล่ะ มันจะส่งผลต่อคุณภาพการนอนหลับและอาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพอื่นๆ ได้อีกมากมาย ทำไมเปิดแอร์แล้วคัดจมูกไม่ใช่แค่เรื่องอากาศเย็น อย่างที่คิด อาการคัดจมูกเมื่อเปิดแอร์เกิดจากหลายปัจจัยที่ทำงานร่วมกันมาดูกันทีละประเด็นเพื่อให้เข้าใจอย่างละเอียด อากาศเย็นจัดหลอดเลือดในจมูกขยายตัว เมื่ออุณหภูมิในห้องลดลงอย่างรวดเร็วร่างกายเราจะพยายามปรับตัวเพื่อรักษาความอบอุ่น โดยการขยายหลอดเลือดในโพรงจมูก เพื่อให้อากาศที่หายใจเข้าไปอุ่นขึ้นก่อนถึงปอดการขยายตัวนี้เองที่ทำให้เยื่อบุจมูกบวมขึ้น ส่งผลให้เกิดอาการคัดจมูกหายใจไม่สะดวก และรู้สึกอึดอัด แอร์ดูดความชื้นจมูกแห้งผาก เครื่องปรับอากาศมีหน้าที่หลักในการลดความชื้นในอากาศ เพื่อให้เรารู้สึกเย็นสบายแต่ผลที่ตามมาคืออากาศในห้องจะแห้งมาก เมื่อจมูกสัมผัสกับอากาศแห้งเยื่อบุจมูกจะพยายามสร้างความชื้นเพื่อป้องกันตัวเองทำให้เกิดอาการบวม และคัดจมูกนี่คือกลไกป้องกันตามธรรมชาติของร่างกาย ฝุ่นและเชื้อราในแอร์ตัวการก่อภูมิแพ้ แต่ตรงนี้แหละที่หลายคนมองข้าม ถ้าเราไม่ทำความสะอาดแอร์อย่างสม่ำเสมอฝุ่นละอองเชื้อราและสิ่งสกปรกต่างๆ จะสะสมอยู่ภายในเครื่อง โดยเฉพาะที่แผ่นกรองอากาศ ฟิลเตอร์ เมื่อเปิดแอร์สิ่งเหล่านี้จะถูกพ่นออกมาพร้อมกับลมเย็นเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจของเรา และกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้คัดจมูกจามหรือแม้กระทั่งแสบตาแสบจมูก ลองนึกภาพว่าคุณกำลังหายใจเอาฝุ่นละอองและเชื้อโรคเข้าไปทุกวันจะส่งผลเสียต่อสุขภาพขนาดไหน เยื่อบุจมูกไวต่อความเย็น Non allergic Rhinitis ในบางคนมีภาวะที่เรียกว่าเยื่อบุจมูกไวต่อความเย็นเป็นพิเศษ ไม่จำเป็นต้องมีอาการแพ้ใดๆเพียงแค่สัมผัสกับลมเย็นจากแอร์หรืออากาศที่เปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้เยื่อบุจมูกบวม และเกิดอาการคัดจมูกได้ทันที ภาวะนี้อาจเกิดจากความผิดปกติของระบบประสาทที่ควบคุมการทำงานของเยื่อบุจมูก วิธีแก้อาการคัดจมูกจากแอร์ทำตามนี้รับรองหายใจโล่ง การปรับพฤติกรรมและดูแลสภาพแวดล้อมในห้องนอนเป็นวิธีที่ได้ผลที่สุด ในการบรรเทาอาการคัดจมูกจากแอร์ลองทำตามวิธีเหล่านี้ เพิ่มความชื้นในห้อง กุญแจสำคัญที่หลายคนมองข้าม ใช้เครื่องเพิ่มความชื้น Humidifier เพื่อรักษาระดับความชื้นในอากาศ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสม ประมาณ 40-60% ถ้าไม่มีเครื่องเพิ่มความชื้นอาจใช้วิธีง่ายๆ โดยการวางอ่างน้ำหรือผ้าชุบน้ำหมาดๆไว้ในห้องนอนเพื่อช่วยเพิ่มความชื้นในอากาศ ล้างจมูกด้วยน้ำเกลือ กำจัดสิ่งสกปรกและลดอาการบวม การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือเป็นวิธีที่ง่าย และมีประสิทธิภาพในการชะล้างฝุ่นละอองสารก่อภูมิแพ้ และสิ่งสกปรกต่างๆ ที่สะสมอยู่ในจมูก นอกจากนี้ยังช่วยลดอาการบวมของเยื่อบุจมูกทำให้หายใจสะดวกขึ้น ควรล้างจมูกอย่างน้อยวันละ 1-2 ครั้ง โดยเฉพาะก่อนนอน ปรับอุณหภูมิแอร์ให้อุ่นขึ้น ไม่ต้องเย็นเจี๊ยบก็สบายได้ ไม่ควรตั้งอุณหภูมิแอร์ให้เย็นจัดจนเกินไป เพราะจะทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักในการปรับตัวแนะนำให้ตั้งอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ 25-27 องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นอุณหภูมิที่สบายและไม่ทำให้จมูกแห้งเกินไป ทำความสะอาดแอร์อย่างสม่ำเสมอ ป้องกันต้นเหตุของปัญหา การทำความสะอาดแอร์อย่างสม่ำเสมอเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ในการป้องกันอาการคัดจมูกควรล้างทำความสะอาดแผ่นกรองอากาศ ฟิลเตอร์ ทุก 1-2 สัปดาห์และควรเรียกช่างมาล้างใหญ่ Big Cleaning อย่างน้อยทุก 3-6 เดือนเพื่อกำจัดฝุ่นละอองเชื้อราและสิ่งสกปรกต่างๆที่สะสมอยู่ภายในเครื่อง ดื่มน้ำให้เพียงพอ ร่างกายชุ่มชื้นจมูกก็ชุ่มชื้น การดื่มน้ำอุ่น หรือน้ำอุณหภูมิห้องให้เพียงพอตลอดทั้งวันจะช่วยให้เยื่อบุต่างๆในร่างกายรวมถึงเยื่อบุจมูกมีความชุ่มชื้นลดอาการแห้งและการอุดตันของจมูกลงได้ควรหลีกเลี่ยงการดื่มเครื่องดื่มเย็นจัดเพราะอาจทำให้หลอดเลือดในจมูกหดตัวและเกิดอาการคัดจมูกได้ เมื่อไหร่ควรไปพบแพทย์อย่าปล่อยไว้นาน ถึงแม้ว่าอาการคัดจมูกจากแอร์ส่วนใหญ่สามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือมีอาการอื่นๆร่วมด้วยควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัย อาการคัดจมูกเรื้อรังนานเกิน 2 สัปดาห์ มีน้ำมูกข้นเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือเขียว มีอาการปวดหรือเจ็บบริเวณใบหน้า หายใจลำบากมากขึ้น อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของโรคไซนัสอักเสบ ภูมิแพ้เรื้อรัง หรือภาวะอื่นๆ ที่จำเป็นต้องได้รับการรักษาทางการแพทย์อย่างถูกต้อง อาการจมูกตันจากการเปิดแอร์เป็นปัญหาที่พบได้บ่อย แต่สามารถป้องกันและบรรเทาได้ด้วยวิธีง่ายๆ เพียงแค่ใส่ใจดูแลสุขภาพและสภาพแวดล้อมในห้องนอน แล้วคุณล่ะเคยเจอปัญหาเปิดแอร์แล้วคัดจมูกไหม มีวิธีแก้แบบไหนที่ได้ผลสำหรับคุณ ลองมาแชร์ประสบการณ์และความคิดเห็นกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย และคุณคิดว่าสาเหตุที่แท้จริงของอาการคัดจมูกจากแอร์คืออะไรกันแน่ ระหว่างอากาศเย็น ความแห้ง หรือฝุ่นในแอร์ มาร่วมถกเถียงกันอย่างสร้างสรรค์เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคน